ถ้าครูได้ถ้าเธอได้โจทย์มาเธอต้องทำอะไรก่อน คัดลอกโจทย์คัดลอกโจทย์ไปไว้ที่ไหนคะ ไปไว้ใน Py Python นะคะในโค้ด Python Google Colab ของนักเรียนนะคะโดยกดบวกเทคเนาะแล้วก็วางโจทย์ต่อจากข้อก่อนหน้านี้นะคะข้อก่อนหน้านี้ในในสัปดาห์ที่แล้วในคาบที่แล้วรวมถึงงานวันนี้ด้วยเนี่ยอ่ะ เธอก็วางโจทย์แล้วโจทย์รอบนี้ครูมีไฟล์ให้นักเรียนดาวน์โหลดไหม มีแปลว่าคุณจะต้องไปคัดลอกโค้ดมากี่ชุดคะ สองชุดโค้ดชุดแรกคือโค้ดอะไร โค้ดสองบรรทัดที่ใช้ในการอัปโหลดไฟล์อ่านักเรียนก็คัดลอกโค้ดมาวางโค้ดชุดที่สองคือโค้ดที่ใช้ในการทำอะไรคะ ใช้ในการพอตกราฟโดยโค้ดที่ใช้พอตกราฟจะต้องเป็นโค้ดที่มันอ่านไฟล์ ซี เอส วี เนาะโค้ดต้นฉบับที่มีกี่บรรทัดแปดบรรทัดอ่าณเวลานี้ขอเช็คค่ะนักเรียนห้อง ห้าทับเจ็ด หนูมีสามส่วนครบตามนี้ไหมคะ หนึ่งมีโจทย์ สองมีโค้ด สองอัน คัดลอกมายัง ได้ยัง อ่าได้แล้วปัญหาคือโจทย์วันนี้เราให้สร้างกราฟอะไร กราฟ histogram ลักษณะของกราฟ histogram คืออะไรคะ เป็นกราฟที่ใช้ในการนับความถี่ของข้อมูลแปลว่ามันใช้ตัวแปรแค่ตัวแปรเดียวมันจะนับคะแนนของนักเรียนห้อง ห้าทับเจ็ด ซึ่งครูส่งไฟล์กลับไปให้นักเรียนแล้วให้เธอเช็คเลยว่าคะแนน choice เธอได้เท่าไหร่บางคนดูแล้วลืมไปแล้วอย่างเงี้ยมันจะนับเลยว่ามีคนได้เจ็ดคะแนนกี่คนได้ห้าคะแนนกี่คนนะคะมันจะใช้ข้อมูลเพียงแค่คอลัมน์เดียวอ่ะดังนั้นค่ะ ให้นักเรียนคลิกไฟล์ก่อนเลย แล้วโหลดไฟล์เป็น ซี เอส วี มาค่ะ คำถามถามว่าในไฟล์ที่ครูส่งไปให้ครูเปลี่ยนชื่อคอลัมน์เป็นภาษาอังกฤษกี่ช่องคะ กี่ช่อง คอลัมน์ชื่อคอลัมน์อ่ะ อ่าครูเปลี่ยนเป็นชื่อภาษาอังกฤษให้นักเรียนสองช่องคือคอลัมน์ D คือสกอร์ใช่ไหมสกอร์คือคะแนน choice นะคะส่วนคอลัมน์ G คือคะแนน write write คือคะแนนข้อเขียน เราจะใช้คอลัมน์ไหนในการสร้างกราฟคะ คอลัมน์ที่ชื่อว่าสาอะไร สกอร์นะคะแต่ถ้าใครอยากจะสร้างในส่วนของคอลัมน์ write ด้วยก็ได้แต่มันจะเปรียบเทียบกราฟยากครูเอารูปกราฟจาก Google Form มาให้นะคะโอเคเธอไปที่เมนูไฟล์ค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดเป็น ซี เอส วี ลงเครื่อง อ่ะ เซฟลงเครื่องเลยแล้วไปที่ Python แล้วก็อัปโหลดไฟล์ขึ้นไปค่ะ การโหลดไฟล์เหมือนเดิมนะคะ อ่าชื่อจะเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษอะไรก็ช่างค่ะ ให้นักเรียนทำการนะคะ คัดลอกชื่อไฟล์ที่นักเรียนอัปโหลดไปอะค่ะ มันจะอยู่หลังคำว่าอะไร to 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 นะคะ เอามาใส่ในช่องไหน อ่าช่องชื่อไฟล์บรรทัดที่เท่าไหร่คะ บรรทัดที่สามนะคะครูยังไม่ได้คัดลอกเลยเนี่ย Ctrl C คัดลอก แล้วก็ Ctrl V วางโอเค นี่ค่ะ นักเรียนโหลดไฟล์ที่ครูแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเธอทำการอัปโหลดไฟล์ได้ชื่อไฟล์เป็นอะไรก็ตามแต่ให้คัดลอกชื่อไฟล์นั้นมาไว้ในบรรทัดที่สาม นะคะแก้ไขชื่อไฟล์ให้เรียบร้อยจุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ ห้ารูปที่ผ่านมา ห้ารูปที่ผ่านมานักเรียนเป็นการสร้างกราฟการกระจายเพื่อหาความสัมพันธ์ของข้อมูลใช่ไหมแปลว่าความสัมพันธ์ของข้อมูลมันต้องมีความสัมพันธ์สองฝั่ง มีสองตัวแปรความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงนะคะความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่อ่าความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนอย่างเงี้ยมันต้องจับคู่ได้แต่ปัญหาคืองานวันนี้ครูให้สร้างกราฟอะไรฮิสอะไร histogram histogram มันใช้ข้อมูลแค่แท่งเดียวแล้วนับว่ามีข้อมูลซ้ำกี่ตัวในเมื่อเราใช้ข้อมูลหรือคอลัมน์เพียงคอลัมน์เดียวแปลว่าเราควรจะมีตัวแปรแค่กี่ตัว หนึ่งตัวตัวเดียวเท่านั้นแต่จากของนักเรียนอะโค้ดต้นฉบับมันมี x มี y ใช่ไหมมี a มี b มี g มี h อะไรก็ช่างแต่มันมีกี่ตัวแปรสองตัวแปรเราต้องการแค่ตัวแปรเดียวที่อ่านข้อมูลจากคอลัมน์ที่ชื่อว่าสอะไร สกอร์นะคะเอาตัวแปรชื่ออะไรดีคะ อยากตั้งชื่อตัวแปรว่าอะไรดี เอาชื่ออะไรดี เออ <laughs> เพื่อนบอกตัวแปรชื่อสกอร์เลยใช่ไหมเอาชื่อยาวๆเลยนะอ่าโอเคตัวแปรชื่อว่าสกอร์ ยาวไปไหม เท่ากับ df จุดสกอร์ค่ะ นักเรียนสกอร์ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ต่างกันนะคะ อ่า นี่เพื่อนตั้งชื่อตัวแปรว่าสกอร์ แล้วให้เอาสกอร์เนี้ยไปอ่านข้อมูลในคอลัมน์สกอร์ค่ะ หรือถ้าเธอบอกว่าเธอจะตัดชื่อตัวแปรเหลือแค่ เอส ซี ได้ไหมคะ เป็นตัวย่อ เอส ซี เป็นตัวย่อได้ไหม ได้นะคะ มติค่ะ มติห้อง ห้าทับเจ็ด สรุปแล้วเราอยากให้ตัวแปรตัวนี้ชื่อตัวแปรอะไรดีคะ ชื่อยาวตามนี้เลยนะ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาเอาชื่ออะไรดี
เอส ซี
เอส ซี เพื่อนบอกว่าย่อให้เหลือ เอส ซี เพราะเดี๋ยวข้างหน้าก็สกอร์ข้างหลังก็สกอร์เดี๋ยวเธอจะสับสนเองว่าทำไมข้างหน้าตัวพิมพ์เล็กและข้างหลังตัวพิมพ์อะไรพิมพ์ใหญ่นะคะเพื่อนบอกว่าให้เหลือแค่ เอส ซี พออ่ะอ่ะอ่ะเราลดเหลือแค่ เอส ซี พอ ให้เธอเข้าใจว่าข้างหน้าคือชื่อตัวแปรและข้างหลังคือชื่อคอลัมน์ค่ะ คอลัมน์ครูตั้งเป็น S ใหญ่ สกอร์ที่หมายถึงคะแนนหรือจะตั้งว่า point อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะส่วนข้างหน้าตัวเนี้ยคือตัวแปรไอ้นี่คือตัวแปร ทุกคนแก้ไขโค้ดตามครูหรือยังคะ แก้ไขยัง อ่าเธอจะเป็น x y g h มันชื่อตัวแปรมันชื่ออะไรก็ได้นะแต่เรากำหนดชื่อให้เหมือนกันคือ S C เท่ากับ D F จุด score ค่ะ ได้แล้วนะถัดมาค่ะให้นักเรียนโฟกัสจุดนี้ บรรทัดนี้คือการพอตกราฟ นักเรียนขา scatter scatter แปลว่ากราฟแบบจุดก็คือกราฟการกระจายมันมีค่าพารามิเตอร์อยู่ในวงเล็บสองตัวเพราะมีตัวแปรสองอันเนื่องจากว่าค่าความสัมพันธ์มันต้องหาสัมพันธ์ที่มันจับคู่กันได้แต่ในวันนี้เราต้องการสร้างกราฟ scatter ไหม กราฟการกระจายไหมไม่เราอยากสร้างกราฟอะไร histogram เราก็พิมพ์ชื่อกราฟที่ใช้ในการ plot histogram ไปก็คือกราฟที่ชื่อว่า hist ค่ะ อ่ะ H I S T วงเล็บ S C เธอเปลี่ยนประเภทกราฟ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าประเภทของกราฟ เฮ้ยมันเจอ cursor อะ ทำไงดีอ่ะเอาแบบนี้โอเค เนี่ยค่ะตรงเนี้ยคือประเภทของกราฟ ถ้าเป็น scatter คือกราฟการกระจายแต่โจทย์วันนี้เราต้องการทำไมคะสร้างกราฟ histogram เราก็ใช้คำว่า hist ค่ะแล้วก็ส่งค่าตัวแปรไปหมายความว่าตัวแปรที่เธอตั้งค่าตรงนี้ชื่ออะไรเธอก็ส่งค่านั้นนะคะไปให้มันพอตกราฟให้ ผ่านยัง แก้ไขบรรทัดนี้ได้ยัง ได้แล้วนะ ต่อมาค่ะ แกน x กับแกน y แกน x แกน y ควรจะชื่ออะไรดีคะ แกน x กับแกน y ควรจะชื่ออะไรดี ในเขาเรียกอะไรอ่ะในตัวไฟล์มันไม่มีให้เราอ่านแล้วอะรอบเนี้ยแล้วอีกอย่างมันมีค่าตัวแปรตัวแปรเดียวเองมันก็คือตัวแปร x แปลว่าแกน x แกน x ก็ค่ะคืออะไรคะ คือคะแนนถูกไหมแกน x คือคะแนนคือสกอร์แน่นอนแต่แกน y คืออะไรอ่ะ แกน y คืออะไร แกน y เขานับว่ามันมีคนได้ห้าคะแนนกี่คนได้เจ็ดคะแนนกี่คนได้สิบห้าคะแนนกี่คนดังนั้นแกน y จำนวนคนภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรดี เออ people เพื่อนบอกว่าให้ตั้งชื่อแกน y ว่า people คือคนที่ได้คะแนนเท่านั้นน่ะมีกี่คนนะคะดังนั้นเราเปลี่ยนชื่อแกน x เป็น score และแกน y เป็น people ค่ะ แกน x คือ score คือคะแนนนะคะคะแนนที่คุณได้แล้วก็แกน y ก็คือ people ฉันสะกดถูกไหมเนี่ย น่าจะถูกนะ อ่ะโค้ดแปดบรรทัดนักเรียนต้องแก้ไขประมาณนี้นะคะ ในส่วนของการพลอตกราฟ เราสร้างเป็นกราฟ histogram นะคะอันนี้ก็คือการพลอตกราฟ อ่ะ เราจะสร้างเป็นกราฟ histogram ก็คือ plot plot กราฟ histogram ก็เปลี่ยนประเภทของกราฟเป็น hist นะคะ plot กราฟ histogram ส่วนอันนี้ก็คือป้ายชื่อแกน x ค่ะ อ่ะป้ายชื่อแกน x ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ ป้ายชื่อแกน y รอบนี้เรามีตัวแปรแค่ตัวแปรเดียวนักเรียนก็เลยนึกเอาเนาะว่าแกน y มันคือจำนวนคนเราก็เลยตั้งชื่อว่า people ค่ะ ใครแก้ไขได้ตามนี้แล้วลองกดพอดกราฟดูสิเฮ้ยทำไมได้กราฟแล้ววะ สวยงามใช่ เออเหมือนกับรูปใน Classroom ไหมไอ้ที่ครูแคปมาจาก Google Form อ่ะเหมือนไหม S ใหญ่ score S ใหญ่ ครูตั้งชื่อคอลัมน์ว่า S ใหญ่ อย่าพิมพ์เองพยายาม อ่ะใครแก้ได้ตามครูแล้วกด run cell เลยค่ะเธอควรจะได้กราฟ กด run เลย เอ้ยนี่ไงเพื่อนเก่งจังเลยปรบมือให้เพื่อนหน่อยเราติด error ติด error บรรทัดไหนเนี่ย ถ้าบรรทัดที่
ตามครู
อ่ะได้ทรงแล้วใช่ไหมกราฟเราแปลงร่างได้ยังเป็น histogram แล้วใช่ไหมแต่มันได้สีอะไร สีฟ้าแล้วแท่งมันติดกันเกินไปใช่ไหม ไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่เลยนะคะ เดี๋ยวมันติด error บรรทัดที่สาม ดังนั้นหน้าบรรทัดที่สามมีปัญหาเดียวค่ะคือชื่อไฟล์ หนูดันไปคัดลอกแล้วมันขอเป็นวรรคหน้าเลขห้า เอออะไร เออ S C มีปัญหาเรื่อง ครูแจ๊ด ดังนั้นถ้าตรงนี้เป็นครูแจ๊ดตรงนี้ต้องเป็นอะไรด้วย ใช่ค่ะ อ่ะมีใครยังไม่ได้กราฟ เดี๋ยวจะเดินดูแต่เดี๋ยวมีเรื่องให้สนุกเล็กน้อย <coughs> กราฟมันติดกันเกินไป มันมองไม่เห็นช่องว่างระหว่างแท่งนะคะเดี๋ยวครูมีของเล่นมาให้ ให้นักเรียนไปที่คลาสรูมตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวห้าทับเจ็ดหนูอยู่สีอะไร
ชมพูครับ
อ่ะครูอยากได้ครูอยากได้สีแท่งกราฟนะคะเป็นสีชมพูส่วนจะเป็นลายอะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียนสบายใจเลยนะคะ ครูจะมีโค้ดต้นฉบับให้ ให้เธอแก้ไขเอาเองนะคะให้ให้เธอคิดเอาเองว่ามันควรจะเอาไปใส่ที่ตรงไหน อ่ะครูต้องการกลับไปดูที่คอมเมนต์นะ คอมเมนต์มันจะมีรูปกราฟสีชมพูตรงกับห้องห้าทับเจ็ดเลยค่ะแต่ครูใส่คอมเมนต์ไว้ให้แล้วว่ามันสามารถกำหนดค่า color คือสี ค่า hatch คือค่าลวดลายส่วนค่า r width ก็คือค่าความกว้างของของแท่งกราฟเธอคิดว่าเธอควรจะเอาพารามิเตอร์พวกนี้ไปใส่ไว้ตรงไหนเพื่อให้ได้แท่งกราฟเป็นสีชมพูมีลวดลาย